หลังจากที่ผมกลับมาจากเป็นยามคอยเหตุแล้ว มาจากซุ่มเฝ้าตรวจแล้วนะผมก็มารับหน้าที่เข้าเวรต่อ ตอนแรกว่าจะถ่ายให้ดู แต่มามีโทรมาบอกว่า น้องอัลฟาไม่สบาย ทำให้ผมพอดีก็เดินไปตักข้าวนะแล้วก็มีความคิดขึ้นมาว่า สิ่งที่ทำให้ทหารเราทุกข์มีแค่อย่างเดียวนะ ทำงานเหนื่อยแค่ไหน หนักแค่ไหนเสี่ยงแค่ไหน ไม่เป็นความทุกข์สำหรับทหารพราน มีสิ่งเดียวที่ทำให้ทหารพรานพวกเราทุกข์ก็คือ นะ พ่อแม่ลูกเมียเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย นะบางท่านบางนาย อยากจะไปดูแล แต่ไปไม่ได้ นะหลายๆเหตุผล นะ ที่ไปดูแลไม่ได้ แต่ผู้กำกับชาทุกท่านท่านก็เปิดให้ไปนะไม่ใช่ว่าท่านไม่ให้ไป แต่บางเหตุผลทำให้ไปดูแลไม่ได้ นี่คือความทุกข์ ของทหารพราน